หลวงปู่หลิวนั่งเต่ารุ่นพิเศษ ขนาดหน้าตัก สาม นิ้ว อันนี้มาให้ดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ผมเส้นผมชัดเจน มาดูตัวเต่านะคะ ก็คือผิวไม่ได้เรียบนะคะ เห็นเส้นผมไหม ชัดเจนมากนะคะ จะผิวจะมีด้านตรงนี้ อันนี้มีรอยจานนะคะ รอยจานฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปี สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ว่าอายุครบ เก้าสิบ ปีก็คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลักษณะเห็นไหมคะ สวยเดิมผิวแห้ง ผิวแห้งนี่คือแบบแสดงถึงความเดิมด้านหลัง ด้านหลังนะคะ มีจะ เอ่อ มีรอย มีเหมือนโค้ดนะคะ เก้าสิบ ปี เห็นไหมคะ นี่มีรอยจานผิว ลักษณะนี้ผิวจะด้าน ให้ดู แล้วก็จะมีอักขระยันต์รอบๆของพญาเต่าเรือนนะคะ ส่วนอันนี้ให้ดูชัดๆ มีรอยจานนี่เป็นด้านหน้า หลวงปู่คมชัดมากเลยนะคะ นี่คมชัด คมชัดทุกอนูไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะมีรอยจานทั้งด้านหน้าด้านข้างสองด้าน รอยจานถึงสามด้านแล้วหัวเต่าก็ยังมีทองปิด ทองปิดนี่เป็นทองแบบที่ได้มาเดิมๆเลยนะคะ มีรอยจานด้านหน้า ลักษณะหน้าหลวงปู่คือคมชัดนะคะ นี่คือบ่งบอกความเป็นพระแท้ค่ะ ดูเส้นผมเห็นยันเส้นผมเลยนะคะ มีความชัดคมมากนะคะ นี่ให้ดูเส้นผมหลวงปู่ชัดๆ ด้านหลังชัดๆเลย เก้าสิบ ปีเป็นเลขไทยนะคะ รอยจาน รอยจานตรงหน้าตักหลวงปู่ หน้าตักหลวงปู่ชัดมาก แล้วก็ใต้ท้องมีรอยเขียนไว้ว่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นพิเศษ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลักษณะเหมือนแบบเป็นรอยเกล็ดเต่านี่ตรงคอเต่านะคะ คือแบบดูลักษณะคมชัดเป็นลักษณะของพระแท้แท้นี่ดูขาเต่าคือแบบใช่เลย พระแท้เป็นภาพรวมของรุ่นนี้นะคะ หลวงปู่นั่งเต่าหน้าตักหลวงปู่ขนาด สาม นิ้ว เต่ากว้าง ห้าจุดห้า นิ้ว สูง เจ็ด นิ้ว สวยเดิมผิวแห้ง มีจาน เป็นรุ่นพิเศษหลวงปู่หลิวนั่งเต่าฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปี ขนาด สาม นิ้วนะคะ ชัดเจนมากสวย เหมาะสมกับตั้งตั้งหน้าร้านนะคะมาให้ดูภาพรวมกันอีกภาพคือสวยมากมีมนต์ขลังมากนะคะ สำหรับผู้ที่ชอบเรื่องการค้าขายช่วยในเรื่องของด้านโชคลาภเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวย